ธงทิว ธงทิวงานบุญเดือนสี่ ธงทิวงานบุญเดือนสี่ กินได้ไหม ธงทิวงานบุญเดือนสี่ได้ไหมน้อง
บุญผะเหวดบุญผะเหวด
นี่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 บุญผะเหวดเนาะ เขาเก็บไปติดน้ำวัดน้ำว่า
เฮ็ดสายบุญ
ตะกี้เป็นกระดาษแก้วเนาะ ตะกี้เอากระดาษแก้วเฮ็ดเนาะ แม่นอยู่ปะ มาตะกี้เป็นกระดาษแก้วก็มีเลยเฮ้ยเป็นผ้าปะ
ยากกระดอน
ธงทิวธงทิวนะฮะ
มันเฮ็ดจังไดมันก็ต้องได้เว้าล่ะเด็กน้อย
ใช่ธงทิวให้พี่น้องได้เบิ่ง
ให้โตให้
ที่ติดกะวัดระยะความห่างกันบ่ คิดคิดว่ามันงามหม่องใดก็ฟาดลงไปโลดบ่ เมื่อมีไม่ได้แอบพอสองพันบ่
นะ
โอ้ยอย่ามาเอาหน้าข่อยไหลหัวโลน
เออก็ไปนั่นล่ะ พี่น้องมาถ่ายท่องเที่ยว แข่งกันกับจ่องคุณติงตังติงติ่งติงตังนะฮะ
สายสายบุญ
คุณติงตังเป็นงานมาเนี่ย สายบุญนะพี่น้องนี่เด้อบุญน้ำกัน นั่นนะผ้าผ้าผ้าต้องตัดเป็นสามเหลี่ยมเนาะ
เราจะไปว่าเมื่อ
เป็นสามเหลี่ยมนะพี่น้องเนี่ย นี่ ธงทิว
ตะกี้ก็ยัง
บุญเดือนสี่
เออมือ
บุญผะเหวดเนี่ยแหละพี่น้อง
มันหลายคนยืนเนี่ยไม่มองที่เขา
ตีสีเขาต้องยับมา
เขาคนละเพื่อนด้วย
เขาไปเดียว
เขาต้องม้วนน้ำตัว
ใส่กาวอ๋อมันก็ติดอยู่เนาะใส่กาวธรรมดาเนี่ย
เอาหลานเมื่อ
ติดแท็กซี่แล้วก็ไปติดใส่เชือกเนาะล้างเนาะ
หลานเมื่อก็บ่ได้กัน
กับหลานคิด
พี่น้อง
ปล่อยออกก็มีบ่
อย่าเนาะ
เปิดเบิ่งกัน
ได้บุญบ่เนาะบาทเดี
ยินว่าน้ำเสียงเพิ่น
เออ สิได้บุญบ่เนาะบาทเนี่ย
กูยังเสียงตดบ่
เอ้ยแม่ใหญ่ว่าตุ
เพิ่นปล่อย
เสียงในคลิป
ผัวเพิ่นออกคลิปมั้งหั่นนะ
เป็นอย่างปล่อยคนปล่อยลุงกันนะ
ที่ปอบเอ้ยเพิ่นนะ
เพิ่นว่าผัวเพิ่นให้เอาหลานเมื่อกับว่าได้เมื่อกับขากันบ่พี่ปอบ
บ่ได้บุญล่ะพี่น้องเอ้ยงานนี่ไม่ใช่หลาง ท่องเที่ยวท่องเที่ยวว่าทายท่องเที่ยวพี่น้องได้เบิ่งนะ นี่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 เฮาก็สิไปประดับวัดได้บาทนี่ย้อยย้ำยางผิวเวิงเวิง นี่ อืม ยาว ธงทิว
บ่อยากกันบ่อยากมันก็สิเป็นของมันไปเองดอกใหญ่
มึงวัดแน่ล่ะเตี้ยเตียงวัดแน่ล่ะ วัดระยะห่างแน่ล่ะ
รักษาระยะห่างโควิด
รักษาระยะห่างโควิด <laughs> ไม่มีโควิดไม่มี อ้าวยายหลางมาติดเจ้าจังได้บุญเนาะ ก็จะปิดคลิปแล้ว อืม ปิดจังซี่ อันนี้ก็ตัวจริงคุณแม่คุณติ้งตังนะ channel นะฮะ คุณแม่คุณติ้งตังเด้อยายหลางอ่ะ อ่า อันนี้คุณอาข่อย อืมเนี่ยติดแซงซี่ อืม อืม อ่ะใช่การเที่ยวท่องเที่ยวง่ายๆให้พี่น้องได้เบิ่งฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับคุณเต้าซิม channel ยูทูบครับ พบกันคลิปหน้าครับมาติดท่องเที่ยวบุญเดือนสี่ นี่ อีกไม่กี่วันนะฮะ งานบุญเดือนสี่อีสานครับ